ครับผมก็บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยวันที่ 18 มีนานะฮะซึ่งก็ พจมาร์สว่างคาตาครับผม ฮะ
สำหรับภาคนี้เป็นไงบ้างครับเรื่องราว
เพราะนี้ก็สนุกสนานนะครับก็เข้าช่วงนี้ก็คลายเครียดกันไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามที่รัฐบาลสั่งมาก็คือปิดโรงหนัง 14 วันนะครับแล้วก็ จะพิจารณากันอีกทีเมื่อครบวันที่ 31 นะฮะแล้วหนังเราก็จะเข้าวันที่ 1 นะฮะก็ดูว่าถ้ารัฐบาลสั่งปิดต่อเราก็คงจะเลื่อนนะครับเพราะตอนนี้เราก็วางไว้ก่อนเป็นวันที่ 1 เมษายนเลื่อนเข้ามาตอนแรกจะเข้าวันที่ 2 แต่เราเลื่อนเข้ามาเป็นวันที่ 1 เพื่อที่จะ เปิดพร้อมกับโรงหนังที่เขาเปิดนะฮะแต่นี้เราก็รอปฏิบัติตามที่รัฐบาลสั่งมาว่าเราจะต้องทำตัวยังไงอย่างวันบวงสรวงวันนี้เราก็ตอนแรกว่าเรา จะงดแต่มันไม่ทันแล้วเพิ่งเมื่อเย็นนี้ก็เลยต้องทำแต่เราก็ป้องกันเป็นอย่างดีโดยการ ให้นักแสดงทุกคนใส่แมสแล้วก็มีคนมาตรวจไข้แล้วก็แอลกอฮอล์ แจกให้ครับผม
ตัวพี่พชร์วางแผนสำรองไว้ยังไงบ้างคะว่าเกิดถ้ามันต้องเลื่อนจริงๆไหมอาจจะแบบเดือนไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันต้องเลื่อนจริงๆก็ต้องรอตามที่วงการเขาเลื่อนกันเพราะมันมีหนังไทยหลายเรื่องหนังฝรั่งหลายเรื่องที่เลื่อนไป แต่ถ้ามันไม่เลื่อนเราก็พร้อมฉาย 1 เมษาเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าหนังเราทำให้ประชาชนคลายเครียดได้เพราะเป็นหนังตลกแน่นอนนะฮะแล้วก็ เราไม่อยากให้ทุกคนเครียดเยอะนะฮะอยากให้ทุกคน ให้ทุกคนป้องกันตัวเองดีกว่านะฮะอย่างที่รัฐบาลบอกมาคืออย่าอยู่ในคนกลุ่มเยอะแล้วก็ใส่แมสล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปกลัวมากนะฮะเราตระหนกกันมากมันก็ อะไรหลายๆอย่างมันก็จะเสียไปด้วยแต่เราก็ฟังคำที่รัฐบาลแนะนำมาปฏิบัติตามรัฐบาลเขาบอกมาครับผม
สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคืออย่ารวมตัวกันเยอะ นี่กี่คนนับดิ
แต่ห้ามโดนตัว
ก็เขาแถลงข่าวก็ต้องธรรมดา
ห่างๆเขาให้ห่างประมาณเมตร 1 เมตรหรือ2 เมตร
โอ้ถ้าห่าง1 เมตร 2 เมตรนู่นแหละ ไปแถวอยู่ตรงเจดีย์นู่นน่ะเดินเรียงกันน่ะ
ข่าวแต่งงานมึงอะว่าไง
อะไร
ฮะ
เอาไม่จับไม่โกต่อแล้วคะ สนุกมากค่ะก็ รอว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ดีใจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆรุ่นขั้นเทพนะคะ แล้วก็น้องๆอีกหลาย ๆ ท่านที่มารวมกันในเรื่องนี้ คือเรานักแสดงเยอะมากๆค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็ต้องฝากกันเพราะช่วงนี้มัน หลายๆคนเครียดนะฮะหลายคนกลัวก็ ขอบอกว่าอย่าไปกลัวมากนะฮะก็ทำตัวตามปกติเราก็ทำตามที่รัฐบาลหรือว่า คุณหมอแนะนำนะฮะเราก็ปฏิบัติตามนั้นมันถ้าเรากลัวมากเดี๋ยวมันจะเกิดมันจะอะไรมากไปกว่านี้นะฮะก็เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคือให้ทุกคนหลังจากที่ เครียดกันมากับเรื่องไข้หวัดอะไรนี่แหละไอ้ไข้ โควิด นะฮะก็มาดูหนังการคลายเครียดเพราะไม่งั้นจะเครียดกันหมดทั้งประเทศนะฮะก็ยังไงเรารักษาและเราป้องกันให้ดีที่สุดมันก็คงไม่เกิดขึ้นอะไรกับตัวเรานะครับครับผม
1 เมษายืนยัน1 เมษาฉาย 1 เมษาฉายแน่นอน
1 เมษา
แต่ถ้าทางเมเจอร์ตอนนี้
แต่ถ้าเขา
ทางรัฐบาล
เมเจอร์เขา ไม่ตังโรงหนังด้วยแหละโรงหนังเขาปิดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31แต่เปิดวันที่1ก็ฉายเลย
นะ ถ้ารัฐบาลให้ฉาย
ถ้าไม่เลื่อนนะ
ถ้ารัฐบาลไม่ปิดต่อก็ฉายเลยฮะเพราะเราก็ต้องทำตัวให้ตามรัฐบาลด้วยครับผม